สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนกันแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ในสัปดาห์นี้เราไม่ได้เจอหน้ากันเนาะนักเรียน ในสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนก่อนปิดปีใหม่นั้น เราเรียนเรื่องหนูปลูกผักสวนครัวในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่จำได้ไหมคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนเราเรียนเรื่องประเภทผักสวนครัวเนาะ คุณครูก็จะทบทวนในเรื่องของผักสวนครัวนะคะ อ่ะ ประเภทของผักสวนครัวก็จะมีใช้ใบและลำต้นนะคะ นักเรียน ก็ได้แก่ผักชี ผักกาดขาว จริงๆเนี่ยที่คุณครูยกตัวอย่างมา มันเป็นแค่เล็กน้อยนะคะ นักเรียน มันยังมีอีกเยอะผักสวนครัวที่นักเรียนสามารถจับต้องและมองเห็นได้ตามท้องตลาดนะคะ นักเรียน ส่วนการใช้ผลหรือใช้ฟักนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศถั่วฝักยาวนะคะ ใช้หัวหรือใช้รากก็จะเป็นกระเทียมมันฝรั่งนะคะ ใช้ดอกก็เป็นประเภทบรอกโคลีกะหล่ำดอกนะคะ จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีเฉพาะแค่ที่คุณครูบอกนะนักเรียนจำได้ไหมคะ คุณครูบอกว่ามันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง มากเยอะแยะมากมายเลยผักสวนครัวเนี่ย เช่นคะน้า คะน้าใช้บะใช้ใบและลำต้นอย่างเงี้ยค่ะนักเรียน แครอทใช้ผลนะคะ ใช้ผล ใช้ผลไหมนะ ไม่ใช่ ใช้หัวหรือใช้ราก อันนี้แครอทเป็นหัวหรือราก แล้วก็ เอ่อ ผักกาดขาวหรือหัวไชเท้า ใช้หัวและราก ใช่ไหม อ่ะ ส่วนใช้ผลมีอะไรบ้าง ก็มีมะเขือเทศ มะเขือเปราะ มะเขือราชินี เอ่อ มะเขือยาว เออ อันเนี้ย ใช้ผล ใช้ดอกมีอะไรบ้าง จริงๆก็ไม่ต้องจะต้องเป็นใช้ดอก พวกบรอกโคลีกะหล่ำดอกอะไรนะ ดอกสโหนดอกแคนี่คือใช้ดอกที่เราใช้กินถูกไหม ใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ ทีนี้คุณครูข้ามเรื่องผักสวนครัวไปแล้ว เพราะว่าคุณครูสอนไปแล้วเนาะนักเรียน เดี๋ยวเราก็ข้ามไปเลยนะคะนักเรียน ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องมือการเกษตร ในหัวข้อเครื่องมือเกี่ยวกับงานดิน ในหัวข้อของเครื่องมืองานดินนั้นเป็นประเภทอะไร เป็นประเภทที่ใช้กับเกี่ยวกับดินนั่นเองนักเรียนนะคะ แล้วก็ในอีกหัวข้อหนึ่งก็จะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานพืช ก็คือเกี่ยวกับการใช้กับพืช ก็คือใช้กับต้นไม้ใบหญ้านั่นเองนักเรียนนะ อ่ะ มาดูเครื่องมือเกี่ยวกับงานดินเลยนะคะนักเรียน อ่ะ อันแรกเลย ลักษณะของมันในรูปมันดูน่ารักเนาะนักเรียน เรียกว่าจอบ จอบก็จะเป็นลักษณะหน้าตัดสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียน จริงๆแล้วสมัยคุณครูเนี่ยมันใหญ่นะ มันใหญ่แล้วก็ เอ่อ หัวจอบเป็นโลหะ แล้วตัวด้ามจอบเนี่ยเป็นไม้นะคะ ก็เอาไว้ใช้ขุดดินหรือถากหญ้า เอ่อ ในลักษณะของการขุดหลุมใหญ่ๆนะคะ ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากนะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปเป็นเสียม เสียมนะคะ เสียมเนี่ยก็จะใช้สำหรับขุดหลุมหรือตักปุ๋ย แต่ส่วนใหญ่เสียมเนี่ยก็ใช้ขุดหลุมมากกว่า ขุดในแบบไหน ขุดคือให้มันลึกลงไปมากขึ้นในวงแคบนะคะ นักเรียน แต่ถ้าเป็นจอบมันจะใช้ในวงกว้าง แต่ถ้าเป็นเสียมจะใช้ในวงแคบนะนักเรียน อ่า ต่อไปลักษณะหน้าตาโลหะเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยม เขาเรียกว่าพลั่ว พลั่วอันนี้เอาไว้ใช้ตักดิน หรือว่าใช้ตักปุ๋ย ในลักษณะที่ดินนั้นน่ะ ถูก ถูกขุดมาแล้วอ่ะ ถูก ถูกเสียม ถูกจอบเนี่ย ขุดออกมาแล้วแล้วเนี่ย แล้วเอามาผสมกับพวกแกบ พวก เอ่อ กาบมะพร้าวนะคะ นักเรียน ผสมให้มันแบบเป็นดินแบบสำหรับเหมาะกับการปลูกพืชอะนักเรียน เขาก็เอาพลั่วตัวเนี้ยตักใส่ลงไป เช่น เอ่อ ตักใส่ในกระบะ หรือตักใส่ในกระถาง แต่ส่วนใหญ่ก็คือตักใส่ลงในหลุมที่เราขุดไว้นั่นแหละ ถ้าเกิดเป็นงานต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ นักเรียน อ้าว ต่อไป อันนี้เรียกว่าคาด คาดจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนหวี เพราะมันมีหลายซี่นักเรียน แต่มันคมมากเลยนะ ไอ้ตรงซี่มันเนี่ยมันแหลมแล้วมันคมแล้วมันก็หนัก เพราะว่าคาดเนี่ย เอ่อ ตอนที่สมัยคุณครูนะ ก็ต้องเท้าความไปสมัยคุณครู เขา เขาใช้ท่อนไม้ท่อนใหญ่นะคะ แล้วตัวหัวคาดเนี่ยมันเป็นเหล็ก มัน มันกว้างแล้วมันหนัก แต่ว่ามันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ด้ามก็เป็นเหล็ก หัวก็เป็น เป็นเหล็กเหมือนกันนะคะ เป็นโลหะ มันก็จะหนักทั้งอันมากเลย มันอันตรายมากเลยนักเรียน สำหรับเด็กตัวเล็กๆเนี่ยไม่ควรไปเล่นนะคะนักเรียน เพราะว่ามันหนักแล้วก็มันแหลม คาดเนี่ยไว้ทำอะไร คาดหญ้า พูดง่ายๆก็คือคาด เอาไว้ เอาไว้ขูดหน้าดินนักเรียน อย่างสมมตินักเรียนกวาดพื้น พื้นแบบใน ใน ในงานหน้าดินเนี่ยไม่ได้ เช่นเราจะเอาไม้กวาดดอกหญ้าไปกวาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมนักเรียน แต่เราสามารถทำความสะอาดหน้าดินได้โดยการเอาคาดเนี้ยนะ คาดใบไม้พวกนั้นเนี่ยลากมา ลากมากองไว้ได้ เพื่อที่จะทำการทำอย่างอื่นพวกขุดหลุม ขุดหลุมหรือว่าผสมปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ เราไม่อยากให้ใบไม้พวกนี้ ไป ไปผสมปนเปอยู่ เราก็เอาคาดเนี้ยมาคาดหญ้า หรือในการเกษตรการทำนาเขาก็จะเอาไปคาด ฟาง อ่า คาดฟางให้มันเป็นก้อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียน ต่อไปอันเนี้ยเรารู้จักกันดีละ คุ้นเคยมาก เรียกว่าช้อนปลูก ช้อนปลูกเนี่ย ในลักษณะของช้อนปลูกเนี่ย มันก็จะเป็น แบบนี้เลยนะนักเรียน ลักษณะคล้ายๆช้อนแต่ใหญ่ใหญ่มากนะคะ เอาไว้ขุดหลุม ขุดย้ายต้นกล้า มันเหมาะสำหรับ เอ่อ งานต้นไม้น้อยๆ ใส่กระถางน้อยๆ น่ารักน่ารักนักเรียน นะคะ ต่อไปเป็นส้อมพรวน พวกนี้จะเป็นเครื่องมือเล็กๆน้อยๆ เหมาะสำหรับการปลูกกระถางต้นไม้ ไม่ ไม่ได้เหมาะกับการแบบลงหน้าดินแบบเยอะๆนะนักเรียน อย่างเช่นทำแบบพืชแบบเป็นไร่อย่างเงี้ย มาเอา เอาช้อนปลูกกับส้อมพรวนแบบ คอย คอยตักคอยเสียบอยู่แบบทีละหลุมทีละหลุมคงไม่ได้นะนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เหมาะกับการปลูกแบบกระถางต้นไม้นะคะนักเรียน อ้าว อันสุดท้ายบุ้งกี บุ้งกี่เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ขนย้ายดินขนย้ายปุ๋ย หรือว่าเราจะขนขยะไปทิ้งก็ได้ อ้าว ทีนี้นักเรียนมันมีทั้งหมดเจ็ดอย่างเกี่ยวกับงานดิน ต่อไปเราไปดูเกี่ยวกับงานพืชต่อเลยนะคะ อ่า อันเนี้ยในรูปมันดูน่าเล็ก ดู ดูน่ารักแบบกระจุ่มกระจิ๋มอะนักเรียน เขาเรียกว่ากรรไกรตัดหญ้า จริงๆแล้วกรรไกรตัดหญ้าเนี่ยมันใหญ่นะนักเรียนใหญ่ นักเรียนนึกภาพตามคุณครูนะ ลักษณะของกรรไกรตัดหญ้าคือต้องนั่งแบบยองๆนักเรียน แล้วก็ตัดที่พื้นอะ พื้นสนามหญ้าเราเขียวๆประมาณนั้นเลยเขาเรียกกรรไกรตัดหญ้า หรือ หรือเราจะเอาไปตกแต่งต้นไม้ที่มันต้องเป็นพุ่ม นักเรียนเอาไปตกแต่งต้นไม้ที่เป็นพุ่ม แล้วเขาก็ตัดเอากรรไกรตัดหญ้าเนี่ยนะ ตัดเงียบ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 ให้มันเป็นทรง อันเนี้ย ก็เหมาะกับการตัด ต้นไม้ที่มันรู้สึกว่า กิ่งมันแข็ง นะคะ แล้วก็ เหมาะกับการตัดหญ้าแบบนั่งพื้นนั่งยองๆนะนักเรียน ต่อไป อันเนี้ยนักเรียนต้องเคยเห็นแน่นอนตามร้านค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกบ้านต้องมีนักเรียนกรรไกรตัดกิ่ง ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นกรรไกรตัดกิ่งนักเรียน ตัดกิ่งขนาดเท่าท่อนแขนได้ไหม ไม่ได้ ตัดกิ่งแบบอันน้อยๆ น่ารักน่ารักนักเรียน เช่นกิ่งกุหลาบอย่างเงี้ยนักเรียน แต่ใหญ่กับกิ่งกุหลาบได้ไหม ไม่ได้ ดูท่าแล้วจะพังนะนักเรียน ตัดเล็กๆน้อยๆ แบบสัก สองสาม เซนอย่างเงี้ยนักเรียน น่ารัก ตกแต่งต้นไม้ ตัดตกแต่งกล้วยไม้ ตกแต่งต้นบอนไซ ตกแต่งกิ่งกุหลาบ อะไรอย่างเงี้ยนักเรียน หรือว่าตกแต่งกิ่งเฟื่องฟ้าแบบเนี้ย มันเหมาะกับการตกแต่งแบบเล็กๆน้อยๆนะนักเรียน อ้าว ต่อไป มีดไดหญ้า มีดไดหญ้าจะเป็นลักษณะแบบ นักเรียนเคยเห็นมีดแบบของญี่ปุ่นไหม ยาวๆประมาณนั้นเลย ยาวมากแล้วก็หนักมาก แต่ในในวัยของคุณครูที่คุณครูเคยเห็นนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไว้แบบเวลาเดินเข้าป่า ป่าดงพงไพร นักเรียนเคยเห็นต้นหญ้าที่มันต้นสูงๆไหมคะ เนี่ย เอ่อ เขาก็จะเอามีดไดหญ้านี้นี่แหละ เดินไปใช่ไหม เพราะว่าต้นหญ้ามันบาดใช่ไหมคะนักเรียน ก็เอามีดเนี้ยเนี่ย แบบ เขาเรียกนะ เรียกว่าอะไรนะ เหวี่ยงอะ เหวี่ยงครึ่งวงกลมนิดนึง พอเหวี่ยงปุ๊บมันจะตัดหญ้าแหวกทิ้งไปหมดเลยนักเรียน เราตัวเราเองก็จะไม่โดนหญ้าบาดนะคะ หรือจะไว้ตัด ตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่ เช่น เช่นกิ่งเท่านิ้วโป้งอย่างเงี้ยนักเรียน หรือกิ่งเท่าท่อนแขนอย่างเงี้ย ก็ตัดได้ เพราะว่ามันมีความคมและแข็งแรงอยู่ในนั้น แต่ถามว่าเหมาะกับการใช้งานของเราไหม ไม่เหมาะนักเรียน เพราะว่ามันอันตรายเนาะ มันเหมาะกับผู้ใหญ่ที่เขามีพละกำลังพอสมควร เช่นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนักเรียน ก็จะดีนะ แต่เราอ่ะไม่ควรนะคะ เพราะมันอันตราย เราไม่ควรไปหยิบจับหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะนักเรียน อ่า ต่อไป กลมๆเนี้ย รูปน่ารักจังเลยอ่ะ สายยางรดน้ำ จำไว้เลยนะนักเรียนงานพืชเนี่ย สายยางรดน้ำนะคะ เป็นรดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่ นักเรียนจะเอาสายยางไปรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็กได้ไหม เช่นต้นกล้าอย่างเงี้ยแบบเพิ่งขึ้นน่ะนักเรียน พังหมดเลยนะ ตายหมดแน่ๆเลยคุณครูว่านะ ถ้านักเรียนจะใช้รดต้นกล้า หรือใช้รดต้นไม้ขนาดเล็กนะนักเรียน ให้ใช้บัวรดน้ำนักเรียน มันจะเหมาะกับต้นไม้ต้นน้อยๆ ซอฟต์ๆ น้ำนุ่มๆนะนักเรียน คือต้นกล้ามันก็จะไม่ช้ำไงคะนักเรียน แต่ถ้านักเรียนตราบใดที่เอาสายยางไปฉีดปุ๊บ โอ้โห ต้นไม้กระจุยกระจายตายแน่ๆ แต่ถ้านักเรียนเอาบัวรดน้ำไปรดมารดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่ มันพอไหมนักเรียน มันจะอิ่มไหมเนี่ย ไม่น่าอิ่มนะ นะคะ ฉะนั้นจำไว้เลยนะ ถ้าเป็นสายยางรดน้ำ นักเรียนเนี่ย ต้องรดกับต้นไม้ขนาดใหญ่ แต่ถ้าเป็นบัวรดน้ำรดกับต้นกล้าขนาดเล็กนะคะ อ้าว ต่อไปทีนี้เราไปดูวิธีการเก็บรักษากันดีกว่านักเรียน จำไว้เลยนักเรียนมีแค่สามข้อง่ายๆเท่านั้นเองนะคะ อ้าว หนึ่ง พอใช้เสร็จแล้วใช่ไหม นักเรียนเอาไปล้างน้ำและเช็ดด้วยผ้าแห้ง เน้นย้ำนะล้างน้ำ ล้างนี่คือล้างให้สะอาดนะนักเรียน อย่างสมมติพวกจอบพวกเสียมอย่างเงี้ยนักเรียนอะล้างล้างดินให้สะอาดนะคะ หรือกรรไกรตัดหญ้าเนี่ยก็ล้างพวกยาง ยางแบบพวกต้นไม้อะให้สะอาด เสร็จแล้วก็เอาผ้าแห้งอะเช็ด อ่ะ พอเช็ดเสร็จแล้ว เอาอันที่สอง ทาน้ำมันกันสนิมบนเครื่องมือที่ทำจากโลหะ นะนักเรียน อันเนี้ยคือบางอย่างอะ มันก็เป็นทั้งด้ามไงคะนักเรียน เป็นโลหะทั้งหมดเลย บางอย่างก็เป็นโลหะแค่ด้านหัว เช่นจอบอะ เมื่อก่อนคุณครูอะเคยใช้นะ จอบเนี่ย ตรงหัวเป็นแค่โลหะ หัวจอบอะ ส่วนด้ามจอบเนี่ยเป็นไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะเนี้ยอยู่หลายอย่างหลายอัน ก็จะทาแค่หัวจอบหัวเสียมอะไรอย่างเงี้ยนักเรียน อ่ะ ต่อไป แยกประเภทเครื่องมือจัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียน นักเรียนก็ดูตามภาพเลยเนี่ย เขาก็เอา เอามาแขวนไว้เห็นไหมนักเรียน แขวนไว้ให้มันดูเรียบร้อย พ้นจากมือเด็ก หรือว่าไม่ให้มันเกะกะนะคะ นักเรียน แยกประเภทให้เรียบร้อย เช่น งานพืชก็อยู่กับงานพืช งานดินก็อยู่กับงานดิน เก็บให้เหมาะสม ให้พ้นจากเงื้อมือเด็กนะคะ เด็กในวัยของเราเนี่ยนะ ที่ซุกซนมากๆเลยเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะไปเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าในบริเวณที่มีเครื่องมือนั้นๆน่ะนะ แล้วผู้ใหญ่เองก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยเองนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูงานของเราดีกว่านักเรียนในสัปดาห์นี้ง่ายมาก คุณครูเคยสอนนักเรียนแล้ว อ้าว มาดูกันนะคะ นักเรียน อ่ะ นักเรียน คุณครูเนี่ยให้นักเรียนทำไดอะแกรม จำได้ไหมไดอะแกรมที่คุณครูสอนนะจำได้ไหมคะ หนึ่ง คุณครูให้ตีกรอบล้อมรอบกระดาษ เอ สี่ ถูกไหม อ่ะ เวลาตีตียังไง หนึ่งไม้บรรทัดจำได้ไหมคะ หนึ่งไม้บรรทัด ด้านบนขวามือ ด้านบนขวามือ ให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ ทำเป็นแนวไหนคะ แนวนอน ถ้าแนวตั้งพอเขียนไหมคะ ไม่พอนะคะ ทีนี้เนี่ย เวลานักเรียนทำนะคะ คุณครูเนี่ยทำไกด์ไลน์ไว้ให้ละ เห็นไหมคะ ว่ารูปเนี้ยชื่ออะไร นักเรียนใส่ ใส่ว่าจอบเนี่ย มีหน้าที่ทำอะไร สรรพคุณของมันคืออะไรนะคะ นักเรียน บุ้งกี่เนี่ย ลักษณะการใช้งานคืออะไร ทำยังไง เสียมเนี่ย ลักษณะการใช้งานคืออะไร นักเรียนใส่ลงไปนะ นักเรียน มีสองใบงานด้วยกันนะคะ นักเรียน ก็จะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานดินแล้วก็งานพืชนะคะ นักเรียน อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันนักเรียน พอนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามเนาะ ถ้าเกิดว่านักเรียน เอ่อ ไม่อยากจะวาดเอง อยากจะปริ้นใบงานออกมา ถ้าบ้านใครมีเครื่องปริ้นเนี่ย สามารถปริ้นใบงานชิ้นนั้นเนี่ยออกมาแล้วก็มาเขียน มาเขียนแล้วก็ตกแต่งระบายสีก็ได้ หรือ หรือสำหรับใครที่ไม่มี ไม่มีเครื่องปริ้น ไม่รู้จะทำยังไง เราต้องใช้โทรศัพท์เป็นประโยชน์นักเรียน เราเอาโทรศัพท์นะคะ โหลดรูป คุณครูจะมีรูปให้ ทำเป็นไฟล์รูปภาพให้นะคะ โหลดรูปให้นะคะ นักเรียนโหลดรูปมา เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็เอามาตกแต่งในโทรศัพท์ แล้วก็เขียนคำตอบลงไป เขียนชื่อตัวเองลงไป ในการแก้ไขรูปภาพนั้นๆ แล้วก็เซฟ เซฟเสร็จแล้วก็เอามาส่งครูใน Google Form เท่านี้เองนักเรียน ไม่ยากหรอกนะคะ ถ้านักเรียนรู้สึกว่าทำตรงไหนไม่ได้ เอ่อ หรือว่ายังไงนะคะ นักเรียน เอ่อ บอกผู้ปกครองให้นักเรียนช่วยทำได้นะ ทีนี้เนี่ยคุณครูอ่ะจะรอผลงานนักเรียนใน Google Form นะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน บ๊ายบาย